นิดเป็นสาวโรงงานในจังหวัดระยอง รายได้เดือนละประมาณ หมื่นสองพัน แต่เธอรู้ว่าถ้าอยากเลี้ยงครอบครัวให้ดีขึ้น เธอไม่สามารถพึ่งเงินเดือนเพียงอย่างเดียวได้ วันหนึ่งเธอเห็นเพื่อนโพสต์ขายเสื้อผ้าใน Facebook เลยเกิดความคิดว่า ถ้าเพื่อนทำได้เราก็ทำได้ เธอเริ่มจากการหาสินค้ามาขายแบบไม่ต้องสต็อกของ และโพสต์ขายหลังเลิกงานทุกวัน ช่วงแรกขายแทบไม่ได้เลย มีคนกดไลค์นิดเดียว เธอเคยท้อแต่ไม่หยุด เธอลองเปลี่ยนแนวการโพสต์ พูดกับกล้องแบบเป็นกันเอง บางวันแม้จะเหนื่อยจากโรงงาน ก็ยังถ่ายคลิปรีวิวเสื้อผ้าเองในห้องเช่าเล็กๆ เวลาผ่านไปยอดขายเริ่มดีขึ้น จากวันละหลักสิบเป็นวันละหลักพัน เธอเริ่มมีเงินเก็บ เริ่มรับของมาสต็อกเอง และเปิดเพจเป็นของตัวเอง ชื่อนิดนิดแฟชั่น ปัจจุบันเธอลาออกจากโรงงาน และเปิดหน้าร้านเล็กๆ จากคนที่เริ่มด้วยมือถือเครื่องเดียว กลายเป็นเจ้าของกิจการที่มีรายได้มากกว่าที่เธอเคยฝันไว้ ข้อคิดจากเรื่องนี้ เริ่มได้แม้ไม่มีทุนมาก เพราะโลกออนไลน์เปิดโอกาสให้ทุกคน ความสม่ำเสมอสำคัญกว่าความสมบูรณ์แบบ อย่ากลัวเรื่องเล็กๆ เพราะธุรกิจใหญ่ๆ ก็เคยเป็นศูนย์มาก่อน